ซ่อนยังไงก็เคลียร์เรียบถูแค่หนึ่งรอบ
ประตูห้องน้ำให้ไมค์เดินขึ้นห้องเรียนไป ตัดมาในห้องเรียนไมค์ก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับชุดที่เลอะแป้งไข่ซอสและปลาร้ากลิ่นคลุ้งเหม็นทั่วห้องไปหมด พอเดินเข้ามาเพื่อนๆและครูก็ต่างพากันส่งสายตาจับจ้องไปที่ไมค์ทันที ว่าไปโดนอะไรมา และครูก็ถามไมค์ทันทีว่าไปทำอะไรมาตัวถึงเลอะแบบนี้ ไมค์ก็เลยมองไปทางพวกแก๊งต่ำตมแต่ก็ไม่กล้าตอบครูไป ได้แต่ยืนอ้ำๆอึ้งๆครูก็เลยสั่งให้ไมค์ไปนั่งที่แล้วก็เรียนหนังสือต่อ แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าทุกคนไม่ต้องไปสนใจ เป็นครูที่ดีจริงๆ ตอนเลิกเรียนไม้ก็เดินกลับบ้านเด็กกำพร้าพร้อมกับชุดนักเรียนที่เลอะเทอะแบบนั้น แม่เด็กผมเปียที่กำลังนั่งอยู่นี่ก็คือต้นข้าว เธอรักไม้มากเหมือนกับเป็นพี่สาวแท้ๆของเธอเลยเพราะไม้เป็นเด็กโตเพียงคนเดียวในบ้านที่คอยดูแลน้องๆที่เหลือ พอต้นข้าวเห็นไม้กลับมาจากโรงเรียนด้วยความคิดถึง ก็รีบวิ่งเข้าไปกอดทันที และสาวเสื้อคลุมสีชมพูคนนี้เธอก็คือแม่ใหญ่ คนที่ดูแลและเลี้ยงเด็กๆทุกคนในบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้นั่นเอง พอเธอเห็นไม้กลับมาสภาพแบบนั้น เธอก็ตกใจมากรีบเดินไปถามไม้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม้ก็ไม่ยอมบอกความจริงไปบอกแต่ว่าเธอซุ่มซ่ามไปโดนชนของ ก็เลยหกใส่ตัวเธอแบบนี้แม่ใหญ่ก็เลยบอกให้ไม้ระวังตัวเอง แล้วก็รีบเข้าบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า หลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จเปลี่ยนชุดสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้ว เธอก็มานั่งลุ้นของในกล่องที่